สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อัปเดตหนึ่งเรื่องครับกับกสทช.นะครับจอชง เน็ตคนละครึ่งนะราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนนะครับให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งจะเอาเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยว มาติดตามกันนะครับ ทางด้านของนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลครับรองเลขาธิการ รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กล่าวว่านะครับทางด้านของกสทช.เสนอโครงการอินเทอร์เน็ตคนละครึ่ง ช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทางด้านของนายชัยชนก ชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อเสนอต่อครม.ครับสัปดาห์หน้าซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมอ่าอันนี้ก็เดี๋ยว มาดูและติดตามกันนะครับโดยผลการหารือร่วมกับโอเปอเรเตอร์หรือค่ายมือถือ ผู้เข้าร่วมโครงการเน็ตคนละครึ่งนะครับจะให้บริการอินเทอร์เน็ตราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท วงเล็บรวม แวต นะครับความเร็วที่ สี่สิบ จิกะไบต์ต่อเดือนนะครับระยะเวลา สามสิบ วันหลังจากสิ้นสุดกำหนดนะครับให้ใช้ความเร็ว ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ ซึ่งบริการดังกล่าวครับไม่รวมบริการเสียงนะครับที่เรียกว่า non voice ทั้งนี้ครับสำนักงานกสทช.ขอความร่วมมือครับผู้ให้บริการบริษัทมือถือ ให้การเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์เพื่อใช้ในบริการนี้ซึ่งเป็นโอกาสนะครับที่จะเปลี่ยนผ่านนะครับไป ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารที่มีความเร็วมากขึ้นสอดคล้องกับแผนที่จะปิด สองถึง สามจี ในเร็วๆนี้นะครับอ่ะก็ เป็นอีกหนึ่งข้อมูลครับในเรื่องของเน็ตคนละครึ่งนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าความคืบหน้าสำหรับเน็ตคนละครึ่งนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนนะก็ถือว่าช่วยให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เข้าถึงนะครับในเรื่องของอินเทอร์เน็ตว่าด้วยนะครับในเรื่องของการลุ้นต่อสำหรับในเรื่องของการชงครม.ในสัปดาห์หน้านะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเป็นประโยชน์กับกลุ่มผู้ที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ